โอเคค่ะนักเรียนสวัสดีค่ะนะคะ เมื่อครั้งที่แล้วนะคะ เราขึ้นเรื่อง จุดสองจุด เมื่อเรามีจุดสองจุดใช่ไหมบนกราฟใช่ไหมคะ ก็จะหาความยาวใช่ไหมคะของระยะทางระหว่างจุดสองจุดแล้วก็จุดกึ่งกลางได้นะคะวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงความชันของเส้นตรงนะคะ ถ้าเรามีเส้นตรงอยู่เส้นหนึ่งนะคะ ดังดังรูปนะลูกนะ เพื่อให้มันดูสวยงามนะคะ ก็จะเป็นรูปที่แล้วนะคะ ที่เราเรียนกันเมื่อวานนี้นะคะ ทีนี้จุดสองจุดตัวนี้นะคะ เราถ้าเรามีเส้นตรงสองเส้นแล้วเราลากเส้นไปผ่านจุดสองจุดนั้นก็จะเกิดเส้นตรงเส้นหนึ่งใช่ไหมนะคะ ก็จะเกิดความชัน นักเรียนคงจะได้เรียนเรื่องในฟิสิกส์ใช่ไหมคะ ความชันนะคะ ความชันน้อย ความชันมากนะคะ แต่ว่าอันนี้เราจะเป็นบทที่ใช้สำหรับกราฟเท่านั้นนะคะ ไม่ไม่ได้เอาไปประยุกต์นะคะ ในการใช้เรื่องของฟิสิกส์นะคะ แต่ก็จะหาคล้ายๆกันนะคะเอาเลยมาดูนะคะ ความชันเราใช้แทนเป็นตัว m นะคะ แทนเป็นตัว m นะคะ แล้วก็เราก็จะมีสูตรว่า y หนึ่งลบ y สอง หารด้วย x หนึ่งลบ x สอง นะคะเมื่อกี้ครูพูด x y หนึ่ง y สอง ใช่ไหมคะ แต่นี้ก็เขียน y สอง y หนึ่ง นะคะนักเรียนใช้ใช้ด้วยกันได้ค่ะ ถ้าเราขึ้น y หนึ่งแล้วลบ y สอง ก็ต้องขึ้นด้วย x หนึ่งลบ x สอง แต่ถ้าเราขึ้นด้วย y สองลบ y หนึ่ง ก็ต้องตามด้วย x สองลบ x หนึ่ง นะนะคะ ก็ต้องเหมือนกันนะคะ ทางด้านล่างด้านบนนะะความชันเกิดจากอะไร ความชันก็คือถ้าเราเราจะวัดจากแนวราบใช่ไหมคะ แนวราบตรงนี้นะคะ ขึ้นไปยังเส้นตรงตรงนี้เป็นทีต้าหน่วยนะคะ ก็จะอ่านว่า tan theta นะคะ จะเห็นว่าค่า tan ยังจำได้ไหม ค่า tan เหมือนสมัยที่เราเรียนเอ่อเรื่องของตรีโกณมิตินะคะ ก็คืออะไรคะ tan ก็คืออะไรข้ามชิดใช่ไหมข้ามชิดก็คืออะไรคะ ด้านนี้ส่วนด้วยด้านนี้นะคะ ก็จะคือนั่นก็คือ tan ของมุมทีต้าหน่วยนะคะ อ่าทีนี้นะคะ เรื่องของความชันนักเรียนมาดูนะคะ ถ้าความชันของเราขนานกับแกน x ความชันจะมีค่าเป็นศูนย์นะคะ เพราะว่าจะเห็นว่าไงคะ จะเห็นว่าค่า y มันคือตัวเดียวกันใช่ไหมคะ เพราะ y y y หนึ่งกับ y สอง คือตัวเดียวกันลบกันมันก็จะมีค่าเป็นอะไรลูกเป็นศูนย์ใช่ไหมศูนย์ส่วนด้วย x สองลบ x หนึ่งใช่ไหมนะคะ ก็มีค่าเป็นศูนย์นะคะงั้นความชันเลยจะมีค่าเป็นศูนย์นะคะ โอเค แต่ถ้าเมื่อไหร่นะคะที่ความชันนะคะ มันเป็นยังไงลูก มันมีค่ามากกว่าศูนย์แสดงว่าเส้นตรงตัวนี้นะคะ ปกติครูจะพูดในห้องนะคะ ครูก็จะให้ความหมายว่าถ้าความชันมีค่ามากกว่าศูนย์ก็คือมีค่าเป็นหนึ่ง สอง สามที่เป็นบวกอะค่ะนะคะจะมันจะเส้น slope ลงมาแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันมีค่าน้อยกว่าศูนย์มันมันจะลากมันจะลากลงมาแบบนี้นะคะ แล้วแล้วถ้าขนานแล้วค่าเป็นเส้นตรงที่ขนานกับแกน y ล่ะ มันจะหาค่าความชันไม่ได้เพราะอะไรนะคะ เพราะว่า x ของเรามีแค่ x ตัวเดียว x หนึ่งกับ x สองเนี่ยมันเท่ากันใช่ไหมทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเอาไปแทนค่า ใน ในสูตรใช่ไหมคะ ก็คือ y สองลบ y หนึ่งแต่ว่า x สองกับ x หนึ่งมันคือตัวเดียวกันใช่ไหมมันก็จะมีค่าเป็นข้างล่างมีค่าเป็นศูนย์ข้างบนมีค่าเป็นตัวเลขข้างล่างมีค่าเป็นศูนย์มันจะหาค่าไม่ได้นะคะนั้นความชันจะไม่เกิดขึ้นนะคะ เราพูดว่าความชันหาค่าไม่ได้ไม่ถูกนะนะคะ ความชันมันหาค่าไม่ได้นะคะ โอเคนะ โอเคค่ะ นักเรียนมาดูนะคะ นั้นเดี๋ยวครูเอาโจทย์ข้อที่แล้วแล้วกันนะคะอ่ะโจทย์ข้อที่แล้ว เดี๋ยวครูจะสมมุติขึ้นมานะ สมมุติขึ้นมาในการหาความชันนะคะ exercise ที่หนึ่งนะคะ จงหาความชันของเส้นตรงนะคะ เส้นตรง L นะคะ เมื่อกำหนดนะคะ เมื่อกำหนดข้อที่หนึ่งครูกำหนดจุดมาให้สองจุดนะคะ ก็คือหนึ่งกับลบสอง b ของครูก็คือลบห้ากับสี่นะคะ นั้นความชันก็คือมีสูตรว่ายังไงลูก m เท่ากับ y หนึ่งลบ y สองส่วนด้วย x หนึ่งลบ x สองนะคะเอาแล้วอะไรคือ x หนึ่งอะไรคือ y หนึ่งอะไรคือ x สองอะไรคือ y สองตัวแรกเราให้เป็น x หนึ่งเป็น y หนึ่งตัวที่สองให้เป็น x สองแล้วก็ y สองแล้วก็เข้าสูตรเลยนะคะ y หนึ่งของเราคือลบสองมาลบกับ y สองคือสี่นะคะ ต่อไป x หนึ่งของเราคือหนึ่งแล้วก็มาลบกับ x สองของเราคือลบห้าจะเห็นว่าครูจะใส่วงเล็บนะคะ ถ้ามาเจอเครื่องหมายชนกันเนาะลบสองลบสี่ก็จะกลายเป็นลบหกใช่ไหมหนึ่งลบลบห้าก็จะกลายเป็นห้าไอ้ก็เป็นหกเนาะโทษทีโทษที เอามาบวกกันใช่ไหมเอามาบวกกันนะคะ อันจะเป็นหนึ่งบวกห้าเนาะจะกลายเป็นหกนะคะลบหกหารหกก็มีค่าเป็นอะไรลูกลบหนึ่งเพราะหกหารหกมีค่าเป็นหนึ่งนะคะลบหารบวกได้ลบนะคะอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะอันนี้อันนี้อันนี้คือการใช้สูตรนะคะอ่าจะไปอย่างรวดเร็วนะจะได้แค่ให้ใช้ค่าเท่านั้นนะคะแต่จะไม่แต่จะไม่ลงลึกนะคะอ่าทีนี้นักเรียนมาดูตรงนี้นะคะข้อนี้นะคะความชันของเส้นตรงมันจะหาได้อยู่สามอย่างในเรื่องคณิตศาสตร์นะตลอดไปเลยนะคะเราเรียนวันแรกวันนี้ก็คือความชันที่หาได้จากจุดสองจุดเนาะแต่ทีนี้ถ้าความชันเขาให้เป็นสมการเส้นตรงมานี่คือสมการเส้นตรงนักเรียนเข้าใจสมการเส้นตรงไหมสมการเส้นตรงก็คือมีตัวแปร x ตัวแปร y แล้วที่ตัวแปร x ตัวแปร y จะต้องเป็นไงคะจะต้องไม่มีจะต้องไม่มีค่ายกกำลังด้วยนะคะแล้วสองแล้ว x กับ y นี้ต้องห้ามคูณกันห้ามหารกันนะคะเป็นได้แต่บวกกับลบแค่นั้นนะคะทีนี้สมมุติถ้าเราอยู่ในรูปของทั่วไปสมมติเป็น ax บวก by บวก c เท่ากับศูนย์นี่คือสมการเส้นตรงนะจ๊ะโดยที่ abc ตัวนี้นะคะเป็นสมาชิกของจำนวนจริงนะคะเป็นจำนวนจริงและ a กับ b จะต้องไม่เป็นศูนย์พร้อมกันนะคะแล้วเราจะหาความชันได้ยังไงวิธีการทำก็คือเราต้องการเราเราเอา y ไว้ฝั่งนี้ไว้ฝั่งซ้ายย้ายอะไรก็ได้ที่เป็นตัวย้ายตัวที่ไม่เกี่ยวข้องไปก็คือย้ายตัวนี้กับตัวนี้ไปใช่ไหมเวลาย้ายข้างเวลาย้ายข้างตัวนี้มันจาก ax มันก็จะกลายเป็นลบ ax จากบวก c จะกลายเป็นลบ c จากนั้น b ตัวนี้คือจำนวนจริงครูเอาไปหารทั้งหมดนะคะเอาไปหาร ความชันอยู่ตรงไหนอ่ะความชันอยู่ตรงนี้ค่ะความชันอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้นะคะเดี๋ยวแป๊บนึงเปลี่ยนสีก่อน ความชันของเราตรงนี้ค่ะ นี่นี่คือความชัน นี่คือความชันค่ะนะคะอีกเราได้ความชันมาแล้วสองรูปแบบแล้วนะคะ วันนี้ก็คือจุดสองจุดกับกับที่เป็นสมการเส้นตรง ทีนี้เราจะหาข้อนี้ได้ยังไงนะคะนักเรียนดูตัวดูสมการของครูดีๆนะ นะคะ ครูจะย้ายเหมือนกับที่ครูสอนเมื่อกี้นี้เลยนะคะ ก็คือเอาลบสี่ ใช่ไหมอะไรที่เป็น y ตั้งเอาไว้ก่อน มันจะติดลบเอาลบมาด้วยนะคะ ก็คือดึงลงมาธรรมดา แล้วเราย้ายตัวแปร ตัวแปรกับตัวย้ายตัวแปรไปก็คือตัวนี้นะคะ แต่ สิบสองนี่มันอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว ก็กระเถิบมันออกไปใช่ไหมคะแล้วก็สามแต่ว่า สามเอ็กซ์ มันอยู่ฝั่งซ้ายมาอยู่ฝั่งขวาก็จะกลายเป็นลบ จากนั้นเอาลบสี่ไปหารตลอด นะคะ บวก สิบสอง ส่วนด้วยลบสี่ เราต้องการแค่ตรงหน้าตัวแปร x ค่ะ สิ่งที่อยู่ข้างหน้าตัวแปร x คือความชัน นั้นความชันของเราคืออะไรคะ ความชันของเราคือลบสามส่วนด้วยลบสี่ แต่เนื่องจากลบลบมีค่าเป็นบวกก็จะกลายเป็นสามส่วนสี่นะคะ โอเคค่ะ นี่คือสมการเส้นตรง เอาอีกสักหน่อยเนาะ เดี๋ยวอาเลยอาจจะงงนะคะ เอาอีก เอาอีกนะคะ เอาสักหน่อย สักหน่อย อ่า สมมุติเป็น ห้าเอ็กซ์ นะคะ บวก สามวาย ลบ เจ็ด เท่ากับศูนย์ อันนี้ก็คือสมการเส้นตรงเหมือนกันนะคะ เป็นสมการเส้นตรงอย่างที่ครูบอกสมการเส้นตรง มีตัวแปร x ตัวแปร y ตัวแปร x กับ y ต้องไม่ยกกำลัง และตรงกลางจะต้องมีค่าเป็นบวก หรือมีค่าเป็นลบเท่านั้นนะคะ ห้ามคูณห้ามหารเด็ดขาด วิธีการทำก็คือ เอา เอา y เอา y อยู่ที่เดิมก่อน เพราะว่า สามวาย มันเป็นบวก ไม่ ไม่เขียนเครื่องหมายบวกนะคะ แต่ถ้าลบเขียนเครื่องหมายลบนะคะ จากนั้นย้าย ห้า ไปเป็นลบ ห้าเอ็กซ์ ย้ายลบเจ็ดไปเป็นบวกเจ็ด จากนั้นเอา สาม ไปหารค่ะ อันนี้แค่ไม่ได้หาค่าอะไรเลยนะนักเรียน แค่ แค่ย้ายข้างธรรมดานะคะ จะ จะเห็นว่าสิ่งที่อยู่ข้างหน้าตัวแปร x คืออะไรลูก คือตัวนี้ใช่ไหม นี่คือความชันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ดังนั้นเราจึงตอบว่าความชันของสมการเส้นตรงเท่ากับลบห้าส่วนสามค่ะ เรียบร้อยค่ะนะคะ เสร็จแล้วค่ะนะคะ นี่คือวันนี้ก็คือเรื่องของนะคะ สมการเส้นตรงนะคะ โอเค นะคะ ก็ วันนี้ก็อยากให้เราทราบแค่นี้ แต่ว่าเดี๋ยว เดี๋ยวตัวการบ้านเหรอ โทษที เดี๋ยวตัวการบ้าน เดี๋ยวให้ไป เดี๋ยวให้ไปในส่งไปในแชทนะคะ เดี๋ยวจะตั้งโจทย์ขึ้นมาเองแล้วกันเนาะ เพราะว่าในนี้โจทย์ค่อนข้างยากพอสมควรนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ